รายการสวัสดีเมืองไทย โดย ดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
สวัสดีเมืองไทยวันนี้ค่ะ การประปานครหลวงจัดโครงการตู้น้ำดื่มสะอาดเพื่อชุมชน 72 ตู้ ติดตั้งในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและนนทบุรี ตั้งแต่เดือนมกราคมปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งเป็นการมอบของขวัญให้กับประชาชน ได้ร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษาค่ะ โดยจะเป็นตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญในราคา 2 ลิตรต่อ 1 บาทนะคะ และแบ่งรายได้จากการจำหน่ายน้ำให้เป็นรายได้ของชุมชนด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ การประปานครหลวงและการประปาส่วนภูมิภาค ก็ได้มีโครงการขยายระยะเวลาการตัดน้ำประปาออกไปอีก 3 เดือน จากเดิม 2 เดือนนะคะ สำหรับประชาชนที่ใช้น้ำประเภทที่พักอาศัย ซึ่งมียอดรวมของใบแจ้งหนี้ไม่เกิน 150 บาทต่อเดือน สามารถค้างค่าน้ำได้ไม่เกิน 3 เดือนค่ะ ซึ่งการประปานครหลวงและการประปาส่วนภูมิภาค ก็จะไม่งดการจ่ายน้ำให้ในช่วงดำเนินการ ก็คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ